ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อสงสัยนะครับว่ารถลุยน้ำท่วมนะครับโดยใช้รอบสูงๆเลี้ยงไว้ตลอดเวลานะครับ ใช้รอบสูงๆฮะคือลุยน้ำท่วมแล้วกลัวรถมันดับใช่ไหมฮะท่วมสูงอะประมาณเลยครึ่งล้อไปอะ คราวนี้เสียงรถมันก็จะอื้อละเหมือนรถจะดับนะคนก็กลัวแบบมันดับ เอ่อ ดับตรงไอ้ น้ำอ่ะเดี๋ยวรถไปไหนไม่ได้ก็เร่งรอบช่วยประมาณสักสองสามพันรอบเนี่ยค้างไว้ตลอดประมาณไม่เกินห้านาทีครับเครื่องก็จะน็อกปึ้ง เสียงดังแป๊กอย่างนี้เลยครับก็ ลูกสูบติดนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ชิ้นส่วน เดี๋ยวมาดูเคสนี้แล้วกัน เคสนี้ขนาดรถไม่ไม่ได้ใช้แก๊สนะครับเป็นรถใช้น้ำมันนะครับนี่ ไปลุยน้ำน้ำท่วมมานะครับก็ เลี้ยงรอบนะครับเลี้ยงรอบสูงไว้นานมากเลยก็คือน้ำมันสูงเนาะก็เลี้ยงรอบไว้ตลอดเวลา ปรากฏว่าน้ำเข้าเครื่องครับมันมันก็มีเข้าได้หลายทางเนาะพอเข้าเครื่องเสร็จ ทำให้ลูกสูบติดนะครับ ก็คือลูกสูบติด ในเมื่อรถมันทำงานอยู่เพลาข้อเหวี่ยงหมุนตลอดเวลาอ่าแล้วก็ เพลาราวลิ้นอ่าราวไอดีเสียหมุนทุกอย่างทำงานอยู่ ปรากฏว่าลูกสูบมีน้ำเข้าแล้วก็ใช้รอบสูง ลูกสูบผสม น้ำมันผสมกับน้ำมันเครื่องแทนที่จะหล่อลื่นลูกสูบให้มันหล่อลื่นให้มันติดนะครับ ติดพอติดเสร็จปุ๊บเป็นไงครับนี่เสื้อแตกเลยครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เสื้อแตก เสื้อแตกเลย เสื้อแตกทะลุเลยครับนี่เห็นรูไหมครับนี่ นี่คือก้านสูบนะครับเนี่ยก้านสูบหักเลย นี่คือก้านสูบ ในเมื่อลูกสูบมันติดนะครับแล้วคราวนี้ข้อเบี่ยงมันยังหมุนอยู่มันหมุนไม่ไปมันติดลูกสูบมันก็ไม่รู้ไปจะไปลงที่ไหนมันก็มานี่ครับลงตรงไอ้ก้านสูบนะฮะ เพราะลูกสูบมันติดนะใช้รอบสูง ลูกสูบมันแทนที่จะชักขึ้นชักลงยังเร็วๆครับปรากฏว่าตัวนี้มันก็ร้อนเครื่องมันก็ร้อนด้วยมันก็ ร้อนในเมื่อความร้อนมันเยอะๆเหล็กมันก็อ่อนนะครับมันก็กระแทกเหล็กก็หักนะครับนี่ตัวนี้ก้านสูบหักนะครับนี่ข้อเหวี่ยงตัวสูบเนี่ย สูบที่หนึ่งเนี่ยหักนะครับ พวกนี้ก็ไม่รู้ว่ามีความเสียหายหรือเปล่าแน่นอนครับเสื้อแตกนะครับเสื้อแตก ลูกสูบก็มีความเสียหาย อุ้ยหนัก อุ้ย นี่ฮะ ลูกสูบสูบหนึ่ง เรียบร้อยครับฝาตัวนี้ไอ้เสื้อตัวนี้ งอเลยครับเนี่ยลูกสูบเบี้ยวเลย เนี่ยสูบให้ดู ลูกสูบมันไม่ไปแล้วครับมันติดพวกเนี้ยมันต้องใช้น้ำมันหล่อเลี้ยงครับ น้ำมันเครื่องพอไปลุยน้ำเสร็จน้ำมันเข้าผสมในเครื่องเครื่องมันก็ แต่ถ้าเราเบาเครื่องมันดับมันก็คงไม่ไม่หักหรอกคงไม่เสื้อคงไม่แตกก้านสูบคงหักแต่เราเลี้ยงรอบไปสูงนะครับ คือเลี้ยงรอบสูงไว้ประมาณสักสองสามพันรอบเนี้ย เวลามันสะดุด อ่า มันก็จะมีแรงอัดเขาเรียกว่าตัว backfire อยู่เนี่ย <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ใกล้ๆกับน็อกเซนเซอร์เนี่ย ถ้าเป็นรถติดแก๊สนะครับถ้าสมมุติว่าการทำงานไม่สมบูรณ์นะครับหรือไฟ กระชากหรือไฟคอยอยู่ๆ หัวเทียนบอดนะครับถ้าเป็นรถดูโอนะตัวนี้เครื่องดูโอนะ หนึ่ง แซด อาร์ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าท่อหายใจนะท่อระบายไออะไรสักอย่างอ่ะ พอแรงดันมันสูงๆแล้วคราวนี้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์มันก็จะ back ออกนะครับตัวนี้ตัวตัวนี้จะ มาจากเสื้อสูบครับปุ๊กออกมันจะออกถ้าเป็นรถติดแก๊สนะครับมันจะออกตรงนู้นไอ้กองไอดีเอ้ยไม่ใช่กองไอ้ใช่กองไอดีแล้วก็กองอากาศนะครับปังเลยครับเนี่ยตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ใช้รอบสูงมันก็ไม่ไหวมันก็แตกเลย ตัวนี้เป็นอุทาหรณ์ครับสำหรับท่านใดที่ชอบ เอ่อขับรถลุยน้ำแล้วเลี้ยงน้ำเอ่อเลี้ยงรอบไปสูงๆครับ ความเสี่ยงที่จะทำให้ลูกสูบติดแล้วก็เสื้อแตกได้นะครับ คันนี้ขนาดไม่ได้ใช้แก๊สนะครับใช้น้ำมันอย่างเดียวก็สามารถพังได้นะครับ ชิ้นส่วนที่จะเสียตามมาก็มีหลายอย่าง บางนี่บางทีอาจให้ครับพวกชุดฝาสูบเสียวาล์วคด วาล์วงออุปกรณ์ชิ้นส่วน พวกเพลาอย่างนี้ก็เสียนะครับโซ่ขาดก็มี อะไรก็ต้องมาไล่เช็คดูจุดไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ